ซี ซี พี Part สอง ครับ อ่ะ แบบนี้ปิดสวย ถ้าเทียบกับ บี ที ดับเบิลยู นะ แบบนี้ปิดสวย คุณเห็นไหม เขาก็หลุดเส้น สองร้อย วันเหมือนกัน แต่แต่ปปิดปุ๊บ ยันเลยยันว่าขึ้นจริง อืม นะครับ ซี ซี พี Part สอง ราคาปัจจุบัน หกสิบสี่ ตังค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน ห้าสิบห้า ตังค์ มุมมองเป็นขึ้นถูกไหม ชัดเจนเลย ถูกปะ ขึ้น ตัวนี้เป็นลง อืม มี มีแลบ มีแลบหลุดด้วยตอนตลาดไม่ดีนะครับ ดูภาพใหญ่ก่อน ภาพใหญ่ดูอะไร ไม่ดูเส้น สองร้อย วัน เหมือนที่บอกไปใน บี ที ดับเบิลยู ครับ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ ดูราคาปัจจุบัน เทียบกับตรงนี้ กับโซนนี้ ว่าราคาปัจจุบันเนี่ย มันอยู่จุดแพง หรือจุดถูก ถ้าอยู่จุดถูก มันได้เปรียบ แล้วไปหาจุดเข้าที่ day นะครับ day ย่อๆ ปึ๊บ ย่อ day ดูอะไรครับ ต้นเทนจ๋าของ ซี ซี พี อ่า ต้นเทนจ๋าประมาณนี้ โอ้โห ตัวนี้ ต้นเทนจ๋าแป๊บเดียวยิงไปหนึ่งกรอบแล้วนะครับ อันนี้คือกรอบที่สองนะ กรอบที่สอง อ่า กรอบที่สอง แล้วก็กรอบที่สาม อืม ผมสังเกตได้หลายทีว่าหุ้นที่โซนสามนี่ย่อแรงเนาะ ย่อแรงนะครับ โซนหนึ่งแน่นอนคือมันต้นเทนจ๋า โซนสอง โซนสาม แล้วก็ย่อ การที่ย่อเนี่ย ย่อของ ซี ซี พี เนี่ย ย่อสวยกว่ากว่า บี ที ดับเบิลยู บี ที ดับเบิลยู เนี่ยย่อหลุดลงมาเยอะถูกไหม แต่ ซี ซี พี เนี่ยเขาย่อมาแป๊บหนึ่ง ไม่เกิน ไม่เกินสิบแท่งก็ดีดกลับนะครับ ก็เลยมองว่า ซี ซี พี ย่อสวยกว่า ย่อสวยกว่านะครับ ต้นเทนจ๋ามันสามสิบตังค์อ่ะ อืม ตอนนี้ก็หกสิบสี่ตังค์ห่างจากต้นเทนจ๋าไม่เยอะนะ ไม่เยอะนะสำหรับตัวผมนะครับ ต่อไปก็ดูกรอบปัจจุบัน ปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าปัจจุบันมันต้องไปข้างหน้าถูกไหม ถูกไหม แบบนี้แบบนี้ มันต้องไปข้างหน้า ส่วนด้านหลังคืออดีตไม่ดู ถูกไหมนะครับ เนี่ยอดีตไม่ดู ถูกไหม กรอบปัจจุบันคือเจาะกรอบนี้ถึงกรอบนี้ อืม ประมาณนี้นะ นะครับ แนวต้านของกรอบปัจจุบัน แปดสิบสอง ตัง แนวรับของกรอบปัจจุบัน ห้าสิบสาม ตัง ห้าสิบสาม ตังนะ ครึ่งทางเท่าไหร่ หกสิบแปด ตัง จุดหกแปด แสดงว่าตอนนี้ยาว แสดงว่า ซี ซี พี ตอนนี้ยังอยู่โซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้ หกสิบแปด ตังถึง ห้าสิบสาม ตังถูกไหมนะครับ แต่ก็ rebound ขึ้นมาได้เยอะนะ พักตัวลงไป ห้าสิบสาม ตังพักตัวประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แท่ง แท่ง สิบสอง ดีด อืม นะครับ โซนแนวต้านของกรอบปัจจุบันคือเหนือ หกสิบแปด ตังถึง แปดสิบสอง ตัง อืม นะครับ ปิดเขียวๆ พรุ่งนี้ก็ลองดูนะว่าพรุ่งนี้จะแบบปี๊ดปาร์ตขึ้นต่อเลยไหม เออ นะครับ หรือว่าจะพักตัวนะครับ แต่มองทรงนี้ถ้าเกิดตลาดดีๆหน่อยก็ขึ้นง่ายนะ ขึ้นง่ายนะครับ แนวรับแรกคือ low ของแท่งเทียนปัจจุบัน แนวต้านแรกคือ high ของแท่งเทียนปัจจุบัน อ่ะ อย่างนี้ แนวรับถัดไปใช่ไหม มันก็จะใกล้ไป เอาตรงนี้ก็ได้ครับ ห้าสิบเจ็ด สตางค์ ห้าสิบเจ็ด สตางค์นะ นะครับ ใช้ ห้าสิบเจ็ด สตางค์กับ ห้าสิบเก้า สตางค์ ถ้าเกิดแผนเก็งกำไรนะ เป็น stop loss ไม่ได้ เพราะมันปิด หกสิบสี่ สตางค์ คุณต้องใช้ครึ่งแท่งเขียว เขียววันนี้แหละนะครับ เท่าไหร่ กะสายตาสิ ครึ่งไหมเนี่ย ครึ่งปะ ครึ่งไหม นี่ หกสิบสอง ตังค์ครึ่งพอดี ถูกไหม ใช้ หกสิบสอง ตังค์เป็น stop loss ของสายเก็งกำไร วันนี้ volume ดีด้วยนะครับ อืม เนี่ย บี ที ดับเบิลยู ต้อง volume ดีเหมือน ซี ซี พี ถึงจะขึ้นได้ดีนะครับ แนวต้านถัดไปจากแนวต้านแรกเป็น หกสิบแปด ตังค์ค่ากลางพอดีเลย แนวต้านถัดไปจาก ค่ากลาง เจ็ดสิบ ตังค์ เจ็ดสิบสอง ตังค์ และ เจ็ดสิบห้า ตังค์ โอ้ โดน เจ็ดสิบห้า ตังค์ก็น่าจะย่อบ้างนะครับ เพราะมันใกล้แนวต้านสำคัญแล้วนะครับ แนวต้านถัดไปอีกก็ เจ็ดสิบเจ็ด ตังค์ และ แปดสิบสอง ตังค์เลย อืม ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ แผนเก็งกำไร ส่วนใหญ่ ซี ซี พี ก็เอาไปเก็งกำไรกันนะ อืม นะครับ Buy Sell สรุปแผน ซี ซี พี ครับ แนวรับแรก ห้าสิบเก้า ตังค์ แนวรับถัดมา ห้าสิบเจ็ด ตังค์ แนวรับหลังพิงฝาคือ ห้าสิบสาม ตังค์และ ห้าสิบห้า ตังค์ ถ้า ซี ซี พี ไม่หลุด ห้าสิบสาม ตังค์ และ ห้าสิบห้า สตางค์อีก แปลว่าจบการลงรอบนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อ แต่เขาพักไปสิบกว่าแท่งแล้วนะ วันนี้เขาดีดแล้วนะครับ แนวรับสำหรับสายเก็งกำไรใช้เป็นจุด cut คือ หกสิบสอง ตังค์และ หกสิบ ตังค์อ่ะให้สูงสุดละ หกสิบสอง ตังค์นะครับ หกสิบ ตังค์นี่คุณต้องดูด้วยนะคุณทุนเท่าไหร่ถูกไหมแนวต้านแรก หกสิบห้า ตังค์ หกสิบแปด ตังค์ นี่คือแนวรับแนวต้านในกรอบแนวรับปัจจุบัน อืมนะครับดูกรอบแนวต้านปัจจุบันไหมอืม แนวต้านถัดไปจากค่ากลาง หกสิบแปด ตังค์เป็น เจ็ดสิบ ตังค์และ เจ็ดสิบสอง ตังค์ เจ็ดสิบห้า ตังค์และ เจ็ดสิบเจ็ด ตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ CCP อยู่ แปดสิบสอง ตังค์ อืมคุณอย่าลืมนะหุ้นสตังค์ ตอนคุณเข้ากันนะผมเข้าใจว่ามันจะมีความโลภเข้าใจไหม คือมันถูกไง หุ้นราคามันถูกคุณก็จะเข้าเยอะนะครับแต่คุณอย่าลืมจุด stop loss ของคุณด้วยนะ การเก็งกำไร stop loss จุด cut ตัดขาดทุนมันต้องคิดถึงก่อนจะเป็น ก่อนที่จะไปหากำไร จุด cut มันจะประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สองถึงสาม ช่องจากทุนคุณอะ อืม แล้วจุดขายคุณก็หุ้นปกติปกติวิ่ง สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเริ่ม peak peak แบบไม่ปกติคือ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ โคตร peak ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์คุณดูแท่งนี้ นี่ลองกระโดดเข้าไปสิ ถูกไหมนะครับอืม คุณต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ CCP ซึ่งแม่ใจไม่แน่ใจว่ามีคนปั้นพอร์ตหรือเปล่านะครับงั้นผมพูดไว้ก่อนแล้วกันว่า คนที่เขาถือยาว CCP เนี่ยอืมนะครับถ้าผ่านแปดสิบสองสตางค์ไปได้ใช่ไหม มันจะไปไหนเนาะอืมนะครับดูทางซ้ายซ้าย ซึ่งแน่นอนจะมาแค่นี้ก่อน คือเก้าสิบสองตังค์ อืมหรือเอาเลขจิตวิทยาไหมบาทหนึ่งอืมประมาณนี้ แต่ผมจะดูแค่ แค่เก้าสิบสองตังค์ก่อนอืมประมาณนี้ครับประมาณนี้นะนะครับ คุณจะปั้นพอร์ตคุณดูอะไรมั่งคุณจำได้ไหม งบการเงินเป็นยังไง ถูกไหมกำไรเป็นยังไงต่อเนื่องไหม หรือว่ามาโดนแค่โควิดอ่ะไม่เป็นไรถูกไหมนะครับหนี้สินเป็นยังไงสินทรัพย์รวมเป็นยังไงปันผลเป็นยังไงคุณถือยาวคุณไม่เอาปันผลเนาะ ถูกไหมนะครับคุณต้องเคลียร์ตรงนี้ด้วยคุณถึงจะไป ถือยาวปั้นพอร์ตได้อืมนะครับ สรุปแผน CCP อีกหนึ่งรอบแนวรับจุด cut สายเก็งกำไรคือหกสิบสองตังค์และหกสิบตังค์ แนวรับแรกห้าสิบเก้าตังค์แนวรับถัดมาห้าสิบเจ็ดตังค์ แนวรับหลังพิงฝาที่ CCP ไม่ควรกลับไปหลุดอีกคือห้าสิบห้าตังค์และห้าสิบสามตังค์ ถ้าลงจบจริงๆคุณต้องไม่กลับไปหลุดห้าสิบสามและห้าสิบห้าสตางค์อีกต่อไปเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อ นะครับแนวต้านแรกจากจุดคัดนะ หกสิบห้าตังค์ แนวต้านถัดไปเป็นค่ากลางแล้ว คือโซนแนวรับไง ค่ากลางคือหกสิบแปดตังค์ แนวต้านถัดไปเจ็ดสิบตังค์เจ็ดสิบสองตังค์เจ็ดสิบห้าตังค์เจ็ดสิบเจ็ดตังค์แปดสิบสองตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ CCP แปดสิบเจ็ดตังค์ อืม เก็งกำไรก็อย่าลืมนะเก็งกำไรห้ามขาดทุนกำไรถูกเสมอ ก่อนที่จะเก็งกำไรเนี่ยคิดไว้ก่อนว่า จุดคัดตัดขาดทุนที่เราจะเทรดหุ้นตัวเนี้ย รับได้กี่เปอร์เซ็นต์รับได้กี่บาท อืมถูกไหมนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แผนถือยาวเนาะไม่แน่ใจว่ามีใครถือยาวหรือเปล่านะ ผมจะมองแค่แปดสิบเจ็ดกับเก้าสิบสองตังค์ก่อนนะครับ CCP นะนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่เคยขึ้นรอบเลยอ่ะเออนะครับก็ไม่รู้ว่าจะไปได้ไวและไกลขนาดไหนอืมนะครับเราก็อ่านตามกราฟไปเนาะ CCP Part สอง ประมาณนี้ครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ วันนี้คุยในไลน์ก็จะประมาณนี้ครับอืมก็ดูว่าตลาดวันนี้ ขึ้นต่อหรือย่อนะครับข่าวอะไรส่งผลกับตลาดหุ้นเราอืมก็โพสต์ประมาณแปดโมงกว่าๆนะครับ แล้วก็ตีไว้ก่อน อ่ะกราฟจะประมาณนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ไหมก็ถึงนะเท่าที่เห็นก็ถึงนะครับอืมนะครับเฟกก็เปิดมาแดงนิดๆครับแดงอ่อนๆนะครับอืมนะครับ แล้วก็เตือน อี โฟร์ นะครับเพราะเห็นว่า เซลล์เยอะอ่ะอืมขายมากกว่าซื้อนะครับมุมมองจะเป็นย่อนะเป็นแนวต้านด้วยนะครับก็เลยบอกก่อนว่าคนทุนสูงระวังหน่อยนะครับเห็นไหม เห็นการย่อตัวไหมถูกไหมนะครับตั้งแต่ไปชนยี่สิบสอง ยี่สิบสามตังเนี่ยโห ย่อลงมาหลุดยี่สิบตังเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับหายต่ำลงเห็นไหมนะครับต้องระวังนะคนมี อี โฟร์ แล้วก็ ยู พี เอ อืมก็อยู่ในโซนแนวรับนะครับก็เลยแจ้งในสมาชิกว่าเออ ยู พี เอ ตอนนี้แนวรับหรือแนวต้านถามไปนะครับเทรดเก็งกำไรนะ ยู พี เอ วางจุดคัดด้วยนะครับ แล้วก็พูดถึง พี เอ ซี โอ ในช่วง สิบโมงสี่สิบหกนาทีครับ ก็ดูที่เขาว่าดูแนวรับเขาไว้คือผมผมสนใจที่สามบาท อืมผมสนใจที่สามบาทนะครับแต่ถ้าไม่ย่อมาผมก็อาจจะไม่สนใจนะนะครับอืมสนใจที่สามบาทนะครับ ก็เลยถามว่ามีคนติดตัวนี้ไหมนะครับ พี เอ ซี โอ พักตัวไม่หลุดสามบาทดีนะอืมก็เลยแจ้งเขาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ มาดู บี ที ดับเบิลยู ตอน สิบเอ็ดโมงคุยแต่เมื่อวานแล้วล่ะอืมว่าเอ้ย วันนี้เขาจะกลับไปยืนบาทห้าตังค์ได้ไหมถ้าปิดเขียวด้วยก็จะดีนะครับอืมนะครับก็เลยทำอัพไว้แบบนี้วางไว้สองตัวคือ พี เอ ซี โอ ปิดไม่หลุดสามบาท บี ที ดับเบิลยู ปิดเหนือเส้นสองร้อยวันบาทห้าตังค์นะครับโหปิดสเป๊ะเลยนะครับอืม แล้วก็ดูพี่บุ๊กต่ออืมนะครับ ช่วงเช้าก็มีแรงซื้อเยอะนะครับอืม แล้วก็ดู ซี ซี พี ต่อช่วงประมาณเกือบเกือบบ่ายสองละ เห็นเขาชูดดี เห็นเขาชูดดีนะครับ พักตัวมาหลุดเส้นสองร้อยวันนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็กลับไปปิดเขียวพักตัวขึ้นเลยนะครับ ไวมากนะครับ ซี ซี พี นะครับ เออ คุณเทียบกับ บี ที ดับเบิลยู นะ คุณดู ซี ซี พี นะ ดู ซี ซี พี นะ คุณดูกราฟ บี ที ดับเบิลยู นะ เห็นไหม บี ที ดับเบิลยู อะย่อแรงกว่า ย่อแรงมันจะกลับไปยากกว่า เพราะอะไร มันลงมาเยอะไง ตอนมันขึ้นมันจะค่อยๆขึ้นนะครับ แต่ส่วน ซี ซี พี เนี่ยคุณดูแบบนี้ เห็นไหม พักแป๊บเดียวดีดเลย อืม คือย่อไม่แรง ย่อมา test test เส้นสองร้อยวันเฉยๆนะครับ แล้วก็กลับไปปิดเขียวเหมือนเดิม การขึ้นมันก็จะรุนแรงกว่านะครับ คนที่ย่อลึกก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ อืม นะครับ ตัวที่ย่อลึกนะ นะครับ แล้วก็เขาก็เลยบอกว่าปิดเขียวสวยๆ มองอัพคลิปได้ ซี ซี พี นะครับ แล้วก็เตือนอีกตัวหนึ่งผมเห็นมันอาการไม่ดีนะ เอส เอ็ม ดี จำไม่ได้ว่าธุรกิจอะไรนะครับ อืม ครับ ผมเห็นมันเข้าไปตั้งแต่ประมาณ เก้า บาทเนาะ ขึ้นไปสูงสุดประมาณ สิบเจ็ด บาท แล้วก็เทรนมันเริ่มเป็นแบบว่า rebound เพื่อลงต่ออ่ะ อืม ก็เลยมองว่าถ้าเกิดเขายังไม่กลับไปยืน สิบห้า บาท สิบห้าบาทห้าสิบ ได้เนี่ย มุมมองเป็นลงเลยนะ มุมมองเป็นลงนะครับ เหมือน สิบเจ็ด บาทเป็นราคาสูงสุดไปแล้วนะครับ อืม ระวังหน่อยนะ เอส เอ็ม ดี นะครับ คนมีทุนสูงนะครับ ตัดสินใจด้วยถ้าเกิดหลุด สิบสี่บาทสี่สิบ อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะเริ่มย่ออีกนะครับ แนวรับสุดท้ายที่ควรจะหนีคือ สิบสามบาทห้าสิบ บ้านใครบ้านมันแล้วช่วงนั้นนะ อืม นะครับ ลงรุนแรงนะทีเนี้ยนะครับ แล้วก็วางไว้สามตัวแหมเห็นไหม พี เอ ซี โอ บี ที ดับเบิลยู และ ซี ซี พี นะครับ ตลาดก็ขึ้นดีนะ ในช่วงประมาณเกือบเกือบบ่ายสามนะครับ อืม แปดจุดนะ นะครับ ใจคอจะไม่ย่อเลยเหรอพี่กองนะครับ อืม นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะผ่าน หก บาท ผ่าน หนึ่งหกสี่ศูนย์ ไปแล้วเขาจะไป หนึ่งหกหกศูนย์ หนึ่งหกแปดศูนย์ เลยเหรอ จะไม่ย่อเลยเหรอ เออ นะครับ เราก็ไม่อาจจะคาดเดาได้นะครับ แต่เราก็มองตามกราฟไว้ว่า ถ้าเขายังไม่หลุด หนึ่งหกหนึ่งห้า หนึ่งหกสองศูนย์ เงี้ย ก็ยังมีโอกาสขึ้นได้นะครับ แต่ก็เขาเรียกอะไรนะ มันก็แนวต้านแล้วไง ถูกไหม ทุกคนก็กลัวแนวต้านอยู่แล้ว เพราะก็เจ็บกันมาในรอบนั้นอยู่แล้ว ถูกไหม แล้วก็ย่อไปเกือบเกือบพันห้าถูกไหม เออ ถูกไหม คนก็ตกใจแป๊บเดียวกลับมาพันหกสี่สิบเท่าเดิม เออ งงไปเลยนะครับ อืม ผมก็ดูตัวนี้ไว้ คิดว่าจะอัพพรุ่งนี้ จี ที บี อืม ผมโพสต์ประมาณเกือบเกือบบ่ายสาม ผมเห็นว่าเขาย่อหลุดเส้นสองร้อยวันแป๊บเดียวครับ แล้วก็สองแท่งเองอะแล้วกลับมาปุ๊บขึ้นมาได้เลย อืม ผมเลยเออ อย่างเงี้ย มีโอกาสว่าเออ เหมือนว่าตกกระจายเฉยๆตกกระจายตลาดแล้ว เอ้ย ฉันกลับเทรนเดิมแล้วนะ เออ แล้วอยู่ในแนวรับพอดีเลย แนวรับโซนโซนเก้าสิบตังค์เนี่ยกำลังดีนะครับ จี ที บี เออ อ่ะผมมีภาพใหญ่ให้ดูด้วย ภาพใหญ่ของ จี ที บี ก็ยังอยู่ในโซนถูกนะ อยู่ในโซนถูกนะครับ อืม ผมแอบไปดูงบการเงินมาก็ติดลบปีนี้ก็คงจะเป็นเรื่องโควิด เออ นะครับ เป็นตลาดวิกฤตนะครับ เป็น แบบว่าช่วงที่แบบว่าวิกฤตอะเนาะนะครับ ก็ มองมองแล้วธุรกิจก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะ เออ เออ กราฟถูกด้วยนะครับ ผมมองว่า อืม ดีนะ ดีนะ นะครับ ก็เลยว่าจะอัพพรุ่งนี้ ขอให้เขายืน เก้าสิบห้า ตังค์ได้ก่อนนะครับ ก็แจ้งสมาชิกไว้ก่อนกับ เอฟ ซี ด้วยนะครับ อืม ก็เลยบอกว่ากลับมายืนเส้น สองร้อย วันได้อีกครั้งดีนะ รอยืน เก้าสิบห้า สตางค์ จี ที บี นะครับ อืม นะครับ แล้วก็มีสมาชิกถามนะครับว่า ขอความเห็นไดเมท ผมก็เลยบอกว่า ห้ามหลุด เจ็ดสิบสาม ตังค์ จบเลย จบเลยนะครับ อืม เจ็ดสิบสาม ตังค์เนี่ยเป็น เป็นแนวรับที่ไม่ควรหลุดแล้ว ไม่ควรหลุดแล้วนะครับ อืม ผมก็เลยเปรียบเทียบไดเมท กับ ยู พี เอ อืม แล้วผมก็ถามไปว่า เก็งกำไรสองตัวนี้ตัวไหนปลอดภัยกว่ากัน อ่า สมาชิกก็ตอบ ยู พี เอ เพราะอะไรมันเป็นโซนแนวรับ จุดคัดมันต่ำ ถ้าโซนแนวต้านเงี้ยมันลูดลงแรงคุณจะหนีทันเหรอ ถูกไหมนะครับ แล้วก็ โอ้ ออร่ามานะครับ ออร่ามาช่วงประมาณบ่ายสามยี่สิบสี่นาทีนะครับ ก็เลยแซวหน่อยว่าตื่นแล้วเหรอนะครับ อืม นะครับ มา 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 รุนแรง รุนแรงอยู่เหมือนกัน ปิดสวยด้วยนะครับ อ่า เนี่ยครับ มา โอ้โห นะ แท่งเขียวเต็มมานะครับ เออ นะครับ เออ คนติดติดอยู่ก็รอเขาหน่อยนะครับ อืม นะครับ เป็นหุ้นดีนะ หุ้นดีนะครับ ยังขาขึ้นอยู่เลยนะครับ ไม่หลุดเส้น สองร้อย วันด้วยนะครับ อืม นะครับ โมเมนตัมก็เริ่มมานะครับ แล้วก็คุยกับไปที่ อัพไปแล้วครับตัวเนี้ย S T E C H อืม ผมมองว่าเห็นเขากำลังย่อตัว ถ้า pattern กลับตัวเขานะ S T E C H นะ ไม่หลุด สองบาทห้าสิบ นะ โห เป็นการกลับตัวแบบชัดเจน ชัดเจน ถ้าไม่หลุด สองบาทห้าสิบ นะ S T E C H นะครับ ตัวนี้อัพไปแล้วนะ นะครับ อืม แล้วก็มาดูช่วงตลาดปิดไปแล้วครับ เช็คหน่อย อ่า พี เอ ซี โอ ก็ได้ครับ ไม่หลุดนะ ไม่หลุดนะ เท่าที่คุยไว้ไม่หลุดนะ นะครับ โอ้ อันนี้ก็ปิดสวยเลยนะครับ ซี ซี พี ปิดสวยเลยนะครับ อืม ปิดอย่างนี้ขึ้นต่อรุนแรงเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ปิดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แต่ก็ขนาบเส้น สองร้อย วันไง ก็เลย ตามที่คุยไว้ละกันนะครับ ว่าอัพได้นะครับ อืม นะครับ เห็นไหมผมจะย้ำอีกครั้งเลยว่า อัพได้ บี ที ดับเบิลยู เกือบยืนไม่รอด เออ นะครับ และ พี เอ ซี โอ เนี่ย น่าสนใจตรงช่วง สาม บาทมากกว่านะครับ แนวรับสุดท้ายเป็น สองบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ที่คุยไว้ถูกไหม ค่ากลางนะครับ อืม นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ
สมาชิก หรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ สมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอ และน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ทีเฟก นะครับ อืม นะครับ